สวัสดีครับนานาวันนี้ผมกับมาสิโดคือเก่าครับผมที่แรกว่าสิบ่มาดอกครับผม วันนี้เขาเฟซมาบอกว่าให้เอาไปให้แน่ครับเขาจะไปฝากพี่น้องเขาครับ เนี่ยก็มีตัวเดียวครับนี่ ให้เกียรติตีของเรามีตัวเดียว ก็เลยมาสิมาตีไม้นี่ก่อนเลยครับว่าเขาได้ตัวใหญ่ๆมองไม้นี่เนาะ ขอไปตีไม้ที่คุณครับที่ป้ามันเขาดูถูกครับผม มาครับผมสิได้ฟอโต้ก่อนเนาะ นั่นน่ะ นั่นหนามตั้งในบอกครับผม นั่นสิมักเนื้อตีขึ้นก็พักเกษตรครับผมนั่นสิ แล้วมา กันแล้วครับ กันแล้วครับ สูงยาวๆครับผมกันแล้วกันแล้ว ผมส่งให้มันมั่นใจเนาะครับเนาะเพราะว่าผม หาพลาดบ่ได้ครับผมต้องฟ้าไปให้เขายามเช้านี่ สิวัดแล้วครับ โอ้มันแหลม โอ้ โอ้ ไงครับ ไม่ แลนด์เอาคิปเปอร์ครับผม3ครับผม3นะอยู่ครับ มีหมองมีตัวใหญ่ครับใดหมองนี้ ก็เลยตีหมองนี้ก่อนครับมาแล้วครับ เขามุมป่าครับผมหมองติดหมองรุดยากเลย นี่ครับ นี่มีตัวขนมมาจีบอยู่ ของฟาวตี้ครับผมเขานัดเสาเนาะให้เอาไปให้เขา นี่ครับเนี่ยเฮา ยังได้อยู่ครับ พอสายพีอีมัดหลายหมองอยู่ครับนี่ ให้มันอยู่ครับผม ถือว่าใส่ได้อยู่ครับ มาครับลุยต่อ มันมีตู้เขินอยู่เดี๋ยวเคลียร์สายก่อนครับผม มีตัวตามนั้น <laughs> ไปโดนไอ้ตรง นู้นพอดีปาน กัดแล้ว กัดแล้วครับผมนู่นกัดไกลๆเลย อยู่ ร้อน หมดบนฝั่งพอดีครับตัวนี้ เล็กลงมาน่าจะโลกว่าโลสอง โลสองโลสามนี่แหละมั้งประมาณนี้ นึกว่าตัวใหญ่นะขึ้นกัดไกลมากครับ ไปครับลุยลุย เหยื่อลองใช้ได้อยู่มั้งเหยื่อ โอ้เสียงมันกัดกัน ตรงที่เราเคยตก ไม่ขึ้นติดแบบมีปลาอะไรอยู่แบบ นี่ครับตรงนี้ เมื่อกี้ผมตีขึ้นปลากระเฉงนี่ปุ๊บเลยนะ แต่เดี๋ยวมันจะกัดไหม อยู่เลยมั้ง เห็นไหม เดี๋ยวปล่อยวิ่งก่อน ขยับละจะวัดละ โย นี่ย้ำอีกหน่อย เห็นไหมครับ ขึ้นแล้วมันกัดเลย มันกัด ใต้ โอ้ สวยอยู่นะฮะ มาเร็วครับตัวนี้4 นาทีได้นี่ครับเพราะผมตีหาไปเรื่อยนะมันขึ้นกัดปุ๊บ ผมมั่นใจเลยไม้สองมันกัดแน่ ก็ออกมากัดจริงๆครับนี่ ทะลุนี่นะครับตรงนี้ เพดานพอดีนะแต่ขอแรกนะโดน ไปครับหาตัวต่อไป เวลาเหลือน้อย ไปครับนั่นนะผมก็จะกลับแล้วล่ะนี่ครับเหยื่อมึงอุ้ยปุ้ยแล้ว เดี๋ยวมันจะสายเขานะปลาไปให้เขาอีก ก็โอเคครับนะนี่ครับเหยื่อ1ตัวของเรา ตามจริงก็ตีได้อีกนะถ้ากัด เนี่ยมีโอกาสได้อีกนะ ก็นี่ครับตัวใหญ่ แล้วก็ตัวเล็กน่าจะโลกว่าอยู่3ตัวนี้ก็น่าจะได้ประมาณ4โลอยู่ครับน่าจะ4โลเกือบ5โลอยู่มั้ง น่าจะ4ครับผม3 ถึง 4แล้วมั้งผมก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวไปชั่ง ชุดอุปกรณ์ก็เหมือนเดิมครับรอก พลาสติกถูกๆของเรานั่นแหละ โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ